คุณปีเตอร์อย่าหายไปไหนแบบนี้อีกนะคะบีมเป็นห่วง
คุณบีมคิดถึงลูกค้าประจำเหรอครับ
บ้า คิดทงคิดถึงอะไรกันล่ะคะคุณปีเตอร์ พูดแบบนี้บีมเขินเลยนะคะ
เดี๋ยวล้มไปไม่มีใครทำอาหารให้ผมกินนะครับ
อือหือยายบีม ผัดกะเพราฉุนขนาดนี้ แปลว่าต้องอร่อยมากใช่ไหม
อันแน่นอน ผัดกะเพรานางฟ้าร้านฉันอร่อยสุดในย่านนี้แล้ว เรียบร้อย
ขอบใจจากคุณแม่ค้า
นี่ฉันให้เยอะมากเลยนะ กินให้จุกๆ จุกไปยันอาทิตย์หน้าเลย
เวอร์ เออ ว่าแต่ทำไมกะเพราร้านแกเรียกว่ากะเพรานางฟ้าล่ะ กินแล้วจะเป็นนางฟ้าเหรอ
เปล่า แต่ที่ตั้งชื่อนี้ เพราะคนทำเป็นนางฟ้า
แหวะนางคว้าสิไม่ว่า
อุ๊ย ไอ้แซวฉันเหรอ โดน ไปเด็กกะเพราต่อดีกว่า
เออ บีม พ่อหนุ่มหน้ามนคนของใจเธอไปไหนอะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ สงสัยเขางานยุ่งมั้ง
หุยฉันว่าไม่ใช่มั้ง ฉันเห็นข้างบริษัทเขามีร้านโจ๊กมาเปิดใหม่ เป็นแม่ค้าสาวๆสวยๆด้วยนะ
จริงเหรอ
จริง จะโกหกทำไมล่ะ แกระวังโดนหักอกนะบีม
ร้านโจ๊กข้างบริษัทเหรอ ไอ้
ว่า
แกโกหกฉันทำไม เจ้าของร้านเขาเป็นผู้ชาย
<laughs> ก็แกล้งแกมันสนุกดีนี่ ใจแป้วเลยสิว้ายว้ายว้ายใจแป้วเลยสิ
ฝากไว้ก่อนนะ เพื่อนตัวดี
สวัสดีครับแม่ค้า
คุณปีเตอร์ สวัสดีค่ะ หายหน้าหายตาไปไหนมาคะ บีไม่เจอตั้งหลายอาทิตย์
ผมไปดูงานที่เกาหลีมานะครับ นี่ครับผมซื้อมาฝาก
โห ขอบคุณค่ะ ไปเกาหลีมา อย่างนี้ก็ต้องพูดภาษาเกาหลีได้ด้วยสิคะ
อ๋อ ก็นิดหน่อยครับ
อย่างพี่ชาย
อบป่ะ
ร้อน
อบอ้าว
กบ
อบอบ
กุ้ง
อบวุ้นเส้นแฮ่
คุณปีเตอร์นี่อารมณ์ดีไม่เปลี่ยนเลยนะคะ
คุณบีมก็เหมือนกันครับ
โอ้ยตอนแรกก็กินผัดกะเพรารสชาติอร่อยอร่อยอยู่ดีๆ ทำไมตอนนี้มันหวานเลี่ยนไปซะแล้วล่ะ
เออคุณปีเตอร์ไม่ต้องไปสนใจเสียงนกเสียงกานะคะ คุณปีเตอร์ คุณปีเตอร์อย่าหายไปไหนแบบนี้อีกนะคะ บีมเป็นห่วง
แหม คุณบีมคิดถึงลูกค้าประจำเหรอครับ
บ้า คิดทงคิดถึงอะไรกันล่ะคะคุณปีเตอร์ พูดแบบนี้บีมเขินนะคะ
ใจเย็นๆครับคุณบีม เดี๋ยวล้มไปไม่มีใครทำอาหารให้ผมกินนะครับ
แหม บีมอยู่ทำอาหารให้คุณกินทุกวันอยู่แล้วค่ะคุณปีเตอร์
อ้าว สั่งอาหารไหมคะ นี่ร้านอาหารตามสั่งเนาะ
สรุปวันนี้คุณปีเตอร์จะกินอะไรดีคะ
อืม เอาเป็นเมนูสุ่มก็ได้ครับ เพราะอาหารร้านคุณบีมอร่อยทุกอย่างอยู่แล้ว
โอเคค่ะ เดี๋ยวบีมจัดการให้ งั้นคุณปีเตอร์นั่งรอสักครู่นะคะ
ครับคุณบีมทำสุดฝีมือเลยนะครับ
ค่ะ
คิดตังค์ด้วยครับแม่ค้า
อ๋อ ได้ค่ะ
ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
สี่สิบห้าบาทค่ะ แต่วันนี้บีมไม่คิดตังค่ะ กินฟรี
จะดีแหละครับ
ดีสิคะ แลกกับของที่คุณซื้อมาฝากบีม
เออ
นะคะ อย่าปฏิเสธบีมเลย
ก็ได้ครับ ขอบคุณมากนะครับคุณบีม ถ้างั้นผมขอตัวไปทำงานก่อน ขอให้ขายดีนะครับ
ค่ะ ตั้งใจทำงานนะคะ
แหม ที่กับผู้ชายเราไม่คิดเงิน
เอ้าก็ฉันชอบเขานี่ ผู้ชายอะไรน่ารักที่สุดเลยอ่ะ <coughs> เนื้อทอง
หวัดดีจ้ะบีมหวัดดีจ้ะไอซ์ วันนี้ฉันจะกินอะไรดีนะ ต้มยำอกหักผัดผักแอบรัก หรือว่าผัดเผ็ดรักคุณดีอะ
แกเป็นอะไรของแกเนี่ยทอง ขาดความอบอุ่นเหรอ หรือว่าไม่มีใครคบ ถึงได้มาพูดจาปากปลาร้าใส่คนอื่นเขาแบบนี้
ฉันน่ะมี แฟนฉันเป็นถึงเจ้าของตลาด นู่นใหญ่บีมเพื่อนแกนู่นที่ไม่มี อายุจะสามสิบแล้วยังไม่มีแฟนเลย น่าสงสาร
ตอนนี้ยังไม่มี แต่เดี๋ยวก็มี คุณปีเตอร์เขาชอบเยบี เดี๋ยวอีกไม่นาน เขาก็จะขอเยบีมเป็นแฟนแล้ว ใช่ไหมเยบีม
ใช่ โอ๊ย เขาบอกเธอเหรอบีม เธอเป็นแค่แม่ค้าแต่ไปตกหลุมรัก CEO หนุ่ม ระวังเธอ หวังไว้สูงมาก ตกลงมามันจะเจ็บ
แกนั่นแหละนะทองที่จะเจ็บ
ใช่
อ๋อได้ไงอ่ะ ฉันไม่ได้แอบรักใครเหมือนเธอนะบีม
ก็โดนก้านใบกะเพราของฉันไง มาไอ้ช่วยกัน
ไป
หยุดนะไม่ว่าดีออกไปเลย
ไปก็ได้ ฝากไว้ก่อนนะ
อ้าวจะรีบไปไหนล่ะยังปาไม่เสร็จเลย
เมื่อกี้ปากเก่งนะไม่ใช่หรอ แกไม่ต้องไปสนใจนะบีม พวกปากหอยปากปู เนื้อทองมันอิจฉาแก
อืมน่าหงุดหงิดจริงๆ
ขอบคุณมากนะครับแม่ค้าคนสวย ถ้าไม่ได้คนช่วย ผมคงต้องเลือกอีกนาน
ไม่เป็นไรค่ะ ช่วยเลือกแค่นี้เองบีมเต็มใจ
ครับ ผมขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะ
นี่บีม เมื่อกี้เลือกอะไรกันน่ะ
ของขวัญวันเกิดผู้หญิง
แก อีกสองวันวันเกิดฉัน คุณปีเตอร์ก็ต้องสบายฉันแน่ๆเลย
วาสนาเพื่อนฉันจริงๆ เกิดมาไม่เสียชาติเกิดแล้วนะแก แกจะมีแฟนเป็น ซี อี โอ แล้วนะเพื่อน
มโนมโนมโน อย่ามโนไปหน่อยเลยบีม
เนื้อทองนี่แกมาอีกแล้วเหรอ
นั่นสิ เมื่อวันก่อนโดนกะเพราแต่วันนี้โดนพริกนะจะบอกให้
อ้าว ฉันเป็นลูกค้า ฉันมาไม่ได้หรือไง หรือว่าร้านอาหารร้านนี้เลือกลูกค้า ดีเหมือนกัน ชาวบ้านเขาจะได้รู้ ร้านเธอเจ๊งแน่ ฉันจะไปป่าประกาศให้ทั่วเลย
หืม
ไม่ต้องไอ้เธออยากอยู่ก็อยู่แต่อย่ามาก่อความวุ่นวายกันแล้วกัน
อันนั้นก็ไม่รู้
แกจะห้ามฉันทำไมเนี่ย
ช่างมันไอ้ ขอโทษนะคะ ที่นี่ใช่ร้านอาหารตามสั่งคุณบีมหรือเปล่าคะ อ๋อใช่ค่ะ เชิญนั่งได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ไอซ์เอาน้ำมาเสิร์ฟให้ลูกค้าหน่อย เออคุณลูกค้ารับอะไรดีคะ อ๋อ ยังไม่รับค่ะ รอแฟนมาก่อนค่อยสั่งทีเดียว โอเคค่ะ
เอาวัน ผมบอกให้รอผมแป๊บนึงไง ผมจะได้พาลงมา
ไม่เป็นไรค่ะ แค่นี้เองวันเดินได้ วันแค่ท้องนะคะ ไม่ได้พิการสักหน่อย
ไม่ได้ก็ผมเป็นห่วง เดี๋ยวมันกระทบกระเทือนถึงลูก
คุณปีเตอร์คะ ผู้หญิงคนนี้เขาเป็นใครเหรอคะ
นั่นสิครับ ทำไมคุณถึงดูเป็นห่วงเป็นใยเขาจัง
อ๋อ นี่วันภรรยาผมเองครับ
สวัสดีค่ะ
คุณปีเตอร์มีภรรยาแล้วเหรอคะ
นั่นสิครับ ไม่ได้โสดหรอกเหรอ
ไม่ได้โสดครับ ผมมีภรรยามีลูกแล้ว
แล้วที่ผ่านมาคุณปีเตอร์ไม่ได้ชอบเยบีมหรอครับ เยบีมมันชอบคุณปีเตอร์นะครับ
ผมไม่ได้ชอบคุณบีมครับ ผมคิดกับคุณบีมแค่เพื่อน
ฉันเจ็บตรงนี้
เฮ้ยแกใจเย็นๆ
ว้าย ทำกับข้าวให้ทาน ไม่คิดค่าอาหาร ฝันหวานไปซะเยอะ สุดท้ายเป็นได้แค่เพื่อน
เงียบปากเลยนะเนื้อทอง ถ้าแกไม่เงียบฉันจะเอาหัวหอมยัดปากแก
ไม่พูดแล้วไม่พูดแล้ว
เออ ผมขอโทษคุณบีมด้วยนะครับ ที่อาจจะทำให้คุณคิดไปไกล เพียงเพราะความอัธยาศัยดีของผม ถ้าผมรู้ ผมจะไม่ทำแบบนั้นเด็ดขาดครับ ผมขอโทษจริงๆครับ และหลังจากนี้ ผมจะขายบริษัททิ้ง แล้วไปอยู่เมืองนอกกับภรรยาครับ คุณจะไม่ได้เห็นหน้าผมแล้ว สบายใจได้ครับ
บีม
เราไปกันเถอะวัน
ค่ะ
ฉันไม่น่าคิดแพงเลยไอ
ไม่เป็นไรนะบีม อย่างน้อยการที่เรามีมิตรภาพดีๆต่อกัน มันก็ดีกว่าพวกปากเน่า ที่สร้างมลภาวะเหม็นๆเหมือนเยเนื้อทอง
ฮัลโหลค่ะพี่ชาร์ต
อะไรนะคะ
ฮะเลิกกัน ไม่เลิกนะคะ ไม่เลิกฮัลโหลค่ะพี่ชาร์ตพี่ชาร์ตคะ อะไรเนี่ยโดนอีกแล้วเนี่ยเรา
เป็นไงล่ะ โดนเองซะบ้างสมหน้า ไม่เป็นไรนะบีม
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน